มันมีความทุกข์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ยังมีความทุกข์อีกอย่างหนึ่ง ก็คือความทุกข์ทางวิญญาณ เขาเรียกว่าหนึ่งก็มีกายิกทุกข์ สองก็มีเจตสิกทุกข์ สามก็คือวิญญาณิกทุกข์ ก็คือความทุกข์ทางวิญญาณ ความทุกข์ในความไม่รู้ ไม่รู้อันตรายของวัฏสังสาร ไม่รู้อันตรายของการเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้อันตรายของ ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ เราไม่รู้อันตรายของมัน การไม่รู้อันตรายของมัน การที่เรามีมิจฉาทิฏฐิ แล้วเราไม่รู้เนี่ย มันเป็นความทุกข์ทางวิญญาณ มันมีกายิกทุกข์ แล้วก็เจตสิกทุกข์ แล้วก็วิญญาณิกทุกข์ วิญญาณในที่นี้ไม่ได้เป็นวิญญาณผี วิญญาณเปรต วิญญาณอสุรกายอะไรทั้งสิ้น วิญญาณสัมภเวสี แต่วิญญาณในที่นี้ก็คือ ไอ้ตัวก็เรียกว่าไอ้ตัวไม่รู้นั่นเอง ไอ้ตัวรู้นะครับ ไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ย คนเราเวลามีความโกรธนี่ก็เรียกว่าเป็นความทุกข์ทางวิญญาณ เวลาเรามีความเกลียดเป็นความทุกข์ทางวิญญาณ เวลาเรามีกามฉันทะเรามีความทุกข์ทางวิญญาณ เรามี มานะความถือตัว เราเป็นความทุกข์ทางวิญญาณ เรามีอติมานะความถือตัวแบบยิ่งใหญ่ตัวใหญ่ๆนะตัวเป้งๆเนี่ยก็เรียกว่าความทุกข์ทางวิญญาณ